Shuka ita ka ushakata amo un shuka ita ka ushakata amo.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคอมเมนต์ใน Facebook นะ โดยเว็บไซต์ KMSocial จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า KMSocial ได้เลยนะคะ อ่ะ จากนั้นให้เลือกเว็บแรกไปเลยเนาะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ มาที่สมัครใช้งานขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เรามีขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์ของ Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่หมวดหมู่เนาะ เลื่อนหาเป็นเพิ่มยอดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเลือกบริการแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ แล้วเลือกเป็นคอมเมนต์แบบสุ่มนะคะ ของชาวต่างชาติเนาะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะ กลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะ ก็กลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะคะ copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลย นำลิงก์มาวางนะ เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ ขั้นต่ำก็คือ ห้าสิบ ก็ต้องเอาขั้นต่ำที่เขาบอกเนาะ อ่ะ เวลาเฉลี่ยของเราก็อยู่ที่ สามสิบหก นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายก็คือ เก้าสิบเอ็ด บาทเนาะ ก็ค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็ทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราสอนกันไปได้เลยนะคะ อ่า และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งาน เรามาเติมเงินกันก่อนเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด สอง ช่องทางเดียวกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารเนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่ง บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย อีกหนึ่งช่องทางก็คือ คริปโตเคอเรนซีนั่นเอง สำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะ รับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ อ่ะ ต่อมานะคะ ช่อง เรามาดูที่บริการทั้งหมดกันดีกว่าเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok YouTube ไอ จี นะคะ Instagram Telegram Twitter นะคะ แล้วก็ Threads เนาะ มีให้ครบหมดทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะรับเป็นราคาต่อยอด หนึ่งพัน นะ คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดนะคะ เวลาเฉลี่ยเขาก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ อ่ะต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสเนาะวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะต่อมา ที่ช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ตนเองล่าช้าเติมเงินแล้วเงินเข้าช้านะคะ สามารถติดต่อแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอ่ะช่องทางสุดท้ายการแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วเนาะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที สามเปอร์เซ็นต์ นะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทกันเลยนะคะและนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม นะ ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เป็นเว็บที่เข้าใจง่ายมากๆเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูนะว่าตอนนี้ยอดคอมเมนต์ของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ยอดคอมเมนต์ของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะอ่ะ ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะ งั้นเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะ เผื่อยอดคอมเมนต์ของเราจะมีขึ้นมาบ้างแล้วนะคะอ่ะ หลังจากที่เราลองมาสักครู่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์เราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็โผล่ขึ้นมาแค่ไม่กี่อันเนาะ แต่ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์และลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ